สวัสดีครับ พบกับผมเก่งกฤตวัฒน์นะครับผมวันนี้เรา Motor Emotion ก็มีโอกาสได้ทดสอบ CT 125 อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากคราวที่แล้วที่เราไปทดสอบที่ทางบริษัท AP Honda จัดขึ้นครั้งแรกหลังจากเปิดตัวได้ 2 วันนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอารถ CT 125 มาขี่มาใช้งานทดสอบอีกที ซึ่งจะเรียกว่าทดสอบทีเดียวเลยก็ไม่ได้นักนะครับ ผมเอามาทำเป็นไลฟ์สไตล์ดีกว่า เพราะหลายๆคนอาจจะเห็นภาพของเจ้า CT 125 ออกจากสื่อออกจากทั้งเพจทั้งกลุ่มทั้ง เฟซบุ๊กหลายๆคนแล้วว่าไปลุยไปอะไรได้ขนาดไหน ซึ่งมันเป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งเลย ซึ่ง นั่นแหละครับ วันนี้ผมก็เลยเอา CT 125 มา สนอง need ผมมาทำไลฟ์สไตล์ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตกปลาครับ Honda CT 125 ก็จะเป็นรถแนว Leisure Bike ที่มีประวัติมายาวนานตั้งแต่ปี คศ 1960 นู่นนะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมเทคโนโลยีและฟังก์ชันใหม่รอบคันเลยทีเดียว แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นไว้อย่างเหนียวแน่น โดยตัวผมเองเนี่ยก็จะชอบเจ้า CT 125 เป็นพิเศษ โดยเฉพาะในดีไซน์ของท่อไอเสียที่ยกสูงขึ้นรวมถึงตัวกรองอากาศนะครับที่ยกหนีน้ำขึ้นมาทำให้เราลุยได้มากขึ้นขี่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว เครื่องยนต์แบบสูบเดียว 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศขนาด 125 ซีซีนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด PGM-FI กำลังอัด 9.3 ต่อ 1 เป็นระบบเกียร์วน 4 จังหวะนะครับ ก็คือตบลงหมดอย่างเดียวนะครับ 1 2 3 4 พร้อมด้วยถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 5.4 ลิตรนะครับ ซึ่ง Honda เคลมไว้ว่าวิ่งไกลได้ถึง 360 กิโลเมตรในน้ำมันถังเดียวนะครับ อีกอย่างนึงนะครับที่ผมชอบมากเลยก็คือเจ้าเครื่องยนต์ลูกนี้หรือทุกชิ้นส่วนในรถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไร ระหว่างที่เราเดินทางหรือท่องเที่ยวในป่าในชนบทต่างๆเนี่ยครับ ขี่เลี้ยวเข้า ร้านซ่อมธรรมดาทั่วไปในหมู่บ้านก็สามารถแก้ไขสถานการณ์หรือซ่อมได้เกือบทุกจุดเลยทีเดียว โดยที่ไม่ต้องยกเข้าศูนย์ใหญ่ให้วุ่นวายแล้วทำให้เราขี่รถไปได้ต่อหรือออกจากป่าได้โดยอย่างปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คงไม่ถึงกับรีวิวหนักๆอะไรแต่อยากให้เป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งถ้าคนมี CT 125 ก็อาจจะเอาขึ้นรถกระบะมาอย่างผมเนี่ยครับก็ขับขึ้นทางด่วนจากกรุงเทพมาง่ายๆนะครับแล้วก็ไปถึงที่หมายแล้วเราก็เอารถลงเพื่อจะไปทำกิจกรรมอะไรได้สะดวกแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไปครับผม และการขับขี่ครั้งนี้ของผมนะครับก็คือจุดหมายอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับเราก็จะยกเจ้า CT 125 ไป เที่ยวนครนายกด้วยซึ่งจังหวัดนครนายกอย่างที่เรารู้กันนะครับมีภูมิประเทศที่หลากหลายพอสมควรนะครับโดยเฉพาะมีป่าเขามีอ่างเก็บน้ำมีน้ำตกมีลำธารธรรมชาติมากมายให้เราได้สัมผัสถึงธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างแรกเลยเมื่อมาถึงนะครับผมขับรถออกมาจากกทมตั้งแต่เช้าตรู่นะครับขึ้นทางด่วนมาเลยทีเดียวก็สะดวกมากนะครับลงที่คลอง6แล้วก็ยิงยาวเข้าสู่จังหวัดนครนายกเลย อย่างแรกที่ต้องหาก็คือ มื้อกลางวันและมื้อเช้านะครับที่นี่นะครับที่นครนายกเนี่ยเป้าหมายที่ผม วางไว้ก็คือร้านเลิศรสโภชนานะครับที่นี่ก็มีหอยทอดกรอบๆแล้วก็อส่วนที่อร่อยถูกปากใช้ได้เลยทีเดียว หลังจากกินของข้าวไปแล้วอส่วนหอยทอดสมใจอยากไปแล้ว ตอนนี้ก็มาแวะร้านขนมคุณใหญ่นะครับ จะเป็นร้านเขาดังเรื่องขนมชีสเค้ก คนหลายคนก็รู้จักนะครับว่าเป็นชีสเค้กที่ดังที่สุดในจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นชีสเค้กที่ต้องมีการโทรไปสั่งออเดอร์ไว้ก่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยเข้าไปแบบ walk in เลยทีเดียวก็ฟลุกได้มา 1 กล่อง 12 ชิ้นนะครับ เรียกได้ว่า กินกันจุใจเลยทีเดียว 12 ชิ้นนี่กินกันเพลินๆแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ อร่อยมากนะครับ เมื่อถึงที่พักนะครับหรือรีสอร์ทผมก็ได้จัดแจงเอา CT125 ลงจากท้ายกระบะนะครับ ซึ่งทุกขั้นตอนทำด้วยตัวคนเดียวได้ง่ายมากนะครับ แต่เราก็ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอย่างพวกบันไดขึ้นรถ ยกรถขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวเชือกมัดรถที่ทุกวันนี้ก็มีขายแบบสำเร็จรูปนะครับ หรือเรียกกันว่ากอกแกกกอกแกกนะครับ แล้วมันก็จะรัดรถเอง ซึ่งอันนี้ก็ หาซื้อมาติดรถไว้ใครมีกระบะอยู่แล้วก็สามารถนำ CT125 มาท่องเที่ยวแบบ outdoor ได้สบายๆเลยทีเดียว การขี่ CT125 ลงไปในหมายตกปลาที่ผมชอบนะครับ ก็คือเป็น ลำธารน้ำไหลที่มีก้อนหินเล็กใหญ่แล้วก็ลื่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ กำลังของรถเนี่ยก็ไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โดย ความสูงความเตี้ยของรถความเล็กของรถเนี่ยเรา สามารถใช้2เท้าของเราช่วยพายช่วยประคองรถแล้วก็ดันรถไปได้โดยทีเดียว แต่ถ้าเกิดรถเกิดตกหลุมติดหล่มจนล้อฟรีหรือไปไม่ได้เนี่ยด้วยขนาดของรถเนี่ยเราสามารถ ลงจากรถนะครับ แล้วก็ยกท้ายหรือยกหน้าให้มันผ่านอุปสรรคนั้นๆได้โดยง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นคุณสมบัติพิเศษของ CT125 หรือรถขนาดเล็กแบบนี้ที่เอาไปลุยนะครับ ซึ่งเหนือกว่ารถ Adventure Touring ขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งขนาดใหญ่นั่นน่ะแน่นอนที่เรารู้ก็คือ ยกข้ามอุปสรรคไม่ได้แน่นอนรวมถึงถ้าล้มไปเนี่ย คนคนเดียวเนี่ยยกบ่อยๆ ก็คงจะไม่มีทางนะครับหมดแรงแน่ๆเลย เจ้า CT125 นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ในการเดินทางคนเดียวก็ได้ ในการออกไปลุยหนักๆ แล้วเอาตัวรอดจากอุปสรรคต่างๆ ที่รถกำลังเผชิญอยู่ได้อย่างดีเลยทีเดียว ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้ถึงกับทดสอบอะไร รุนแรงหรือว่าเค้นสมรรถนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศท่องเที่ยวการใช้รถ CT125 ในการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ ที่ผมสื่อออกไปก็เป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของผม ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความสนใจในการเที่ยวในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ที่แตกต่างสำหรับ CT125 นั้นเป็นรถที่มีดีไซน์และฟังก์ชันพร้อมลุยมาพร้อมนะครับ สามารถให้เราออกนอกเส้นทางหรือสำรวจเส้นทางใหม่ๆได้โดยง่ายนะครับ รวมถึงการซอกแซกในการใช้งานในกรุงเทพก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ ดีไซน์ยังเหมาะกับการเอาไปถ่ายรูปพร้อมกับอุปกรณ์ outdoor ต่างๆที่เรามีนะครับ หรืออุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนะครับ ลงตัวแล้วก็สามารถอัพลงโซเชียลได้อย่าง คือเรียกยอดไลค์ได้ดีเลยทีเดียว เรียกว่ามีไลฟ์สไตล์มีแนวทางเป็นของตัวเองที่ชัดเจนนะครับผม Honda CT125 จะมีจำหน่ายด้วยกัน 2 สีคือสีน้ำตาลด้านอย่างที่เราเอามาทดสอบครั้งนี้นะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 84,900 บาทนะครับ รถ CT125 เนี่ยจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถจองซื้อได้ทั้งที่ Clubhouse นะครับ รวมถึงศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปที่ Clubhouse อย่างเดียวแล้วทีนี้ตามต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่ต่างๆ ก็เข้าที่ศูนย์ Wing Center ได้เลย แล้วรวมถึงการ service การดูการบริการต่างๆเนี่ยเลือกใช้ที่ Honda Wing Center ได้เลยครับผม ก็จบไปแล้วครับอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์หรือการทดสอบรีวิวที่อาจจะไม่ใช่เรียกว่าทดสอบรีวิวซะทีเดียวก็ครั้งหน้านะครับ เรา Motomotion จะเดินทางไปที่ไหนหรือไปทดสอบรถรุ่นอะไรนั้นก็อยากให้ติดตามกันนะครับ รวมถึงกดติดตามที่ YouTube Channel แห่งนี้ไม่พอนะครับ ก็ไปติดตามกันที่เพจ Facebook Motomotion นะครับ รวมถึงเว็บไซต์ของเราที่ผมจะเขียนรีวิวโดยละเอียดเอาไว้อีกทางนึงนะครับ ให้ไปอ่านกันอะไรกัน ข้อสังเกตสำหรับ CT125 ที่จะฝากไว้ตอนท้ายนี่ก็คือเรื่องของเบาะซ้อนท้ายหรือรถที่ทำมาตรงคอนเซปต์เขาเนี่ยว่าขี่คนเดียวมันกว่า แต่ผมมองว่าถ้ามีออปชั่นที่สำหรับซ้อนท้ายมาด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆเลยทีเดียว ซึ่งตัวที่ส่งขายประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีออปชั่นอันนี้ออกมาเสริมให้นะครับ สังเกตง่ายๆครับรถที่ออกมาเนี่ยจะเห็นรอยที่สวิงอาร์มนะครับ อันนั้นรูที่เป็นกลมๆที่สวิงอาร์มอันนั้นเอาไว้ยึดตำแหน่งยึด พักเท้าคนซ้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็เชื่อว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีออปชั่นสำหรับคนซ้อนเนี่ยครับให้ซื้อให้หามาติดกันนะครับ แต่ ตอนนี้ผมก็เห็นแล้วแหละว่าหลายๆคนเนี่ยสร้างเบาะคนซ้อนสร้างพักเท้าคนซ้อนมาติดเองตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ซึ่งเจ้า CT125 ก็เป็นอีกหนึ่งรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สามารถทำให้เจ้าของนั้นนำไป custom ได้ไม่จำกัดรูปแบบเลยนะครับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายมากๆเลยทีเดียว ผมเองก็คนหนึ่งแหละที่ต้องบรรจุเจ้า CT125 ไว้ใน wish list นะครับ ต้องมีให้ได้ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ